วันนี้นะครับยูเวนตุส จะจัดอินเตอร์มิลานนะครับโอ้โหเดี๋ยววันนี้ปิดบ้านตีเลยนะครับผม สวัสดีครับผมอาร์มนักเตะนะครับพาทุกท่านมาพบกับ preview นะครับผมบอลโคปาอิตาเลียนะครับวันนี้ศึก ทางด้านของ ยูเวนตุสครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางอินเตอร์มิลานครับวันนี้เวลาตี 3บ้านเรานะครับผมวันนี้ก็อยู่กันที่สนามเหย้าของทางด้าน ยูเวนตุสนะครับผมสนามอารีสเตเดียมนะครับสถิติเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยครับการเจอกันของทั้งสองทีมนี้นะฮะเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับโอ้โหเพิ่งไปแพ้ยูเวนตุสมาในศึกกัลโช่เซเรียอามานะครับ0-1นะครับเดี๋ยวมาดูทีละทีมครับมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนครับผลงาน5นัดหลังสุดของทางยูเวนตุสนะครับชนะมา5นะครับผม โอ้โหต้องเขาเรียกว่ายังสะกดคำว่าแพ้ยังไม่เป็นเลยครับล่าสุดก็เพิ่งไปชนะเวโรนามา1-0ครับในศึกกัลโช่เซเรียอานะครับ ทางด้านของยูเวนตุสครับกุนซือ มาซิเมเรโน่นะครับอันเรกีนะครับ ก็เปิดบ้านชนะทางเวโรนามาล่าสุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนเกมนี้ไม่มีทางด้านของพอล ป็อกบานะครับผมแล้วก็ทางด้านของไคโยฮอกเก้นะครับที่เจ็บอยู่นะครับแต่ทางด้านของเรนโด ปาเรเดสนะครับกับทางด้านอาเดียงราบิโอนะครับ ได้พักมาเต็มๆนะครับหลังติดโทษแบนในเกมลีกล่าสุดนะครับโอ้โหน่าจะได้กลับมาช่วยทีมได้นะฮะเอาครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับผมทางด้านยูเวนตุสนะครับ วันนี้ เป็นมาดูทาง line up กันบ้างนะครับแหมทางฝั่งของเจ้าบ้านยูเวนตุสนะครับวันนี้จัดทัพมาในแผน 3-5-2 นะครับ ผู้รักษาประตู มันเตียเปรินนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของเฟเดริโกกตินะครับผม เกลซอน เบรเมอร์นะครับผมดานิโรควนการาโดนะครับแล้วก็นิโกโล ฟาโจรีนะครับผม มานูเอลโรคาเตลลี่นะครับอาเดียงราบิโอนะครับฟิลิปคอสติสนะครับผม อังเคลดิมาเรียนะครับผมแล้วก็ทางด้านของดูซานวาราโฮวิชนะครับผม เอาครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอินเตอร์มิลานโอ้โหตรงนี้ผลงานล่าสุดนี่ก็ย่ำแย่ครับ4ผลงาน5นัดหลังสุดนี่ชนะมา1ครับแพ้มาถึง4นัดครับล่าสุดเพิ่งไปแพ้ฟิออเรนติน่ามาครับ0-1แล้วมาดูทางสภาพความพร้อมของทีมกันบ้างครับอินเตอร์มิลาน มิ โมเน่อิซากิครับเทรนเนอร์นะครับซิโมเน่อิซากินะครับอินเตอร์มิลานยัง ไม่เลิกเขาเรียกว่าล่าสุดนี้โอ้โหเพิ่งไปแพ้คาบ้านให้กับฟิออมาสภาพทีมตอนนี้ขาดทางด้านของ มิลาน อาครีเนียนะครับ แล้วก็ทางด้านของ ฮาคานซาลาโนกูนะครับ ที่เจ็บแต่ได้ทางด้านของดานิโลครับ แล้วก็ดัมโบซิโอพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้ครับ รวมถึงทางด้านของเฟเดริโก ดิมาโกนะครับ ที่ฟิตกลับมาทันครับเอาครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะเล่นสนามของทางอินเตอร์มิลานครับ วันนี้จัดทัพกันมาในแผน 3-5-2 ครับ ทางด้านผู้รักษาประตูครับซาเมียฮันดาโนวิชครับผม แล้วก็ทางด้านของมาเซโอดาเมียนครับฟรานเชสโกอาชาบี้นะครับอเลสซานโดบาสโตนีนะครับ แล้วก็ เดนเซลดุมฟี่นะครับนิโคโลบาเรล่านะครับ มาเซโลโบโซวิชนะครับผมเฮนริก มาคีตายานนะครับ แล้วก็ทางด้านของเฟเดริโกดิมาโกนะฮะแล้วก็เอดินเซโก ลาตาโรมาติเนสนะครับโอ้โหจัดทัพกันมานี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันครับตรงนี้เอาครับ ผลงานวันนี้สกอร์ที่คาดว่าจะออกมานะครับ ผมว่าทางยูเวนตุสนะครับ น่าจะปิดบ้านเขาเรียกปิดประตูตีแมวกันเลยทีเดียวครับ วันนี้ผลสกอร์น่าจะออกมายูเวนตุสน่าจะชนะอินเตอร์มิลานไป2-0ครับ ส่วนผมวันนี้ฝากช่องไว้ด้วยครับ ช่องนักเตะ .com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ส่วนผมวันนี้อาร์มนักเตะลาไปก่อนครับ วันหน้าจะมาพรีวิววันคู่ไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ